สวัสดีครับนี่ผม Jameindy นะครับอยู่ในเกมที่ชื่อว่า Lethal Company นั่นเองผู้ชมสำหรับเกมตัวนี้เป็นเกมที่โด่งดังในเวอร์ชัน พี ซี มาก่อนแล้วก็ณตอนนี้มีให้บริการในเวอร์ชันมือถือกันแล้วนั่นเองท่านผู้ชมครับเรียกได้ว่าเป็นอีกเกมนึงที่น่าสนใจนะครับแต่เกมนี้ต้องเล่นกับเพื่อนนั่นเองท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศในเวอร์ชันมือถือกันว่าจะมีรูปแบบการเล่นเป็นแบบไหนโอเคครับผมนะตอนนี้เราอยู่ในบรรยากาศตัวเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองท่านผู้ชมตัวเกมนี้ยังเป็นแค่เวอร์ชัน beta นะครับตัวโหมดออนไลน์ที่เล่นกับเพื่อนได้เล่นกับผู้เล่นอื่นได้นะตอนนี้ยังไม่มานะต้องรอทางค่ายเกมเขาอัปเดตนั่นเองท่านผู้ชมครับตัว setting ก็ไม่มีอะไรให้ปรับมากนะครับเกี่ยวกับการหันจอล็อกจอมากกว่านะทีนี้เราไปเล่นได้แค่ตัว Single Player นะครับกด New ไปเลยนี่ครับอันนี้จะเป็นบรรยากาศในเกมนะครับตอนที่อยู่ในยานหรืออะไรแบบนี้นั่นเองนะผู้ชมครับใครที่เคยเล่นเวอร์ชัน พี ซี มาก่อนนะครับก็จะ เป็นยาน
Welcome to your first day on the job.
ประมาณนี้นะครับแต่กราฟิกใน เกมนี้อาจจะไม่ได้ดูดีเท่าในเวอร์ชัน
This is your very own autopilot ship,
พี ซี นะ
where you will eat and sleep for the duration of your contract.
นะเดี๋ยวเรา มีของนะครับ อ่าทิ้งได้เก็บ ได้
Make yourself at home. To complete the onboarding process, you will want to check the instruction manual and
อ่านยังไงเนี่ย สำหรับผู้เล่นที่ ชื่นชอบการ เล่นเกมมือถือ แนะนำร้านนี้เลยยาดา เกมเซ็นเตอร์ถูก
your ship's computer.
และดี
We trust you will be a great asset to the
และปลอดภัยเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงมีเกมมากมายไม่ว่าจะเป็น
great, great asset.
Metal Slug Awakening Honkai Impact Tower of Fantasy Arknights Harry Potter Blue Archive และเกมอื่นอีกมากมายได้ที่ยาดาเกมเซ็นเตอร์เกี่ยว store อะไรแบบนี้นะครับนะที่เราสามารถกดดูได้นะครับตัวนี้ใช้ระบบเป็นตัว touch screen นะครับอ่ามีให้เลือกสองอันนะโอเคอันนี้เราเข้ามาดูทุกอันเลยอ่าทีนี้นะครับน่าจะมีคำสั่งเกี่ยวกับการจอดยานอ่าอืมมีจำนวนวันอยู่นะครับมีเงินอยู่หนึ่งร้อยสามสิบตามใน พี ซี เป๊ะๆนี่อันนี้เป็นบรรยากาศด้านนอกนะครับไฟอาจจะไม่ต้องใช้นะเรากระโดดลงไปได้เลยมันสามารถวิ่งได้นะกราฟิกมันได้แค่ประมาณนี้นะผู้ชมอาจจะยังไม่ได้เท่าในเวอร์ชัน พี ซี เกมนี้จะสนุกคือต้องเล่นกับเพื่อนนะครับเป็นเกมดูเหมือนไม่มีอะไรนะแต่มันมีอะไรซ่อนอยู่ในเกมนี้นั่นเองนะผู้ชม <laughs> เวลาที่เราทำภารกิจนู่นนี่นั่นนะโอเคมาข้างบนได้แล้วนะครับเราน่าจะต้องไปหาสิ่งของนะครับที่มันมีมูลค่านะครับแล้วเราเอาไปที่ยานนะครับแล้วก็สามารถเอาไปขายได้เปิดเข้าไปปุ๊บโอ้ my god โหมืดตื้อเลยมีสามทางนะครับอืมเดี๋ยวเราไปสำรวจอีกทางหนึ่งก่อนดีกว่านะครับเนี่ยครับมันจะมีอะไรตื่นเต้นกันตอนนี้แหละมันเป็นทางเดียวกันไหมเนี่ยผมกำลังเช็คอยู่เดี๋ยวจะได้แบบไปไม่งงนะเปิดให้ครบเลยอันนี้ไงเจอของละเอาของมากันคือมันจะมีพวกสิ่งของต่างๆพวกนี้นะครับเอามาวางอ่าฮะ ไม่เป็นบันไดเชื่อมแบบนี้หมดเลยเหรอวะ ไปข้างบนไม่ได้ คงไม่มีตัวอะไรออกมาตอนที่แบบหาคงหาของอยู่นะ ถ้าบอกว่าใจเย็นลูกพี่เพิ่งออกมา อ่า ห้องนี้น่าจะหมดแล้วมั้ง น่าจะ จะเป็ดน้อย ไม่มีห้องไม่มีประตูไม่มีอะไรแล้วนะครับ น่าจะมาได้แค่นี้สำหรับห้องนี้ เราจะได้แบบเคลียร์ภารกิจไปทีละห้องนะครับ อ่าฮะ อันนี้ห้องแรก อันนี้ไม่มีอะไร อ่า อันนี้มีสิ่งของนะครับ เก็บก่อน ครบแล้วกลับ เวลากลับ อ่า เขาเรียกอะไร ถ้าเก็บของมาครบดีๆนะครับ มันจะไอ้นี่ไม่ได้ เขาเรียกอะไร แฟลชมันเปิดไม่ได้เนี่ย เนี่ย ถ้าอยู่แบบนี้เปิดได้ แล้วสิ่งของพวกนี้เราทำอะไรได้ไหม เฮ้ย เดี๋ยววางก่อน อืม เพื่ออะไร เพื่อหยัง โอเค อ่า ไอ้เครื่องนี้มันใช้ทำอะไร มันก็วางได้อย่างเดียวเนาะ เก็บเก็บวางวางใช่ไหม เออ เดี๋ยวเราไปหาเพิ่มเติมดีกว่า คือน่าจะหาของที่มีมูลค่านะครับ แล้วก็พากลับไปยาน แล้วก็พาไปขายนะ ภารกิจน่าจะเป็นประมาณนี้ นี่เจอไอเทมอีกแล้ว เนี่ยพอแบบของเต็มแล้วครับ มันแทบจะทำอะไรไม่ได้เลยนะ โอเค เดี๋ยวเราถือของกลับยานไปดีกว่านะครับ อ่า ผมเอาอันนี้ แล้วก็อันนี้ โอ้ อันเดียวเต็มเลยเหรอ เอาแล้วทางกลับยาน ข้าพเจ้าอยู่ไหนนี่ ออกทางนี้ โอเค นี่ครับ เดี๋ยวจะวิ่งกลับไปที่ยานเรานะ ผมไม่แน่ใจตัวพลังงานตรงเนี้ย มันจะเป็นออกซิเจนหรือเปล่า เดี๋ยวเราของไว้ในยานก่อน เราปิดประตูประตูอะไรได้ไหมเนี่ย อ๋อนี่ไง Open นี่ปิดเรียบร้อยแล้ว ไอ้ตัวนี้ไม่เห็นเพิ่มเลยไม่แน่ใจว่ามันเป็นอะไรนะครับ น้ำหนักตัวเรา แต่เนี้ยผมทิ้งไว้ก่อนดีกว่า โอเค เราจะออกไปแล้วก็กดคำสั่งเปิด เอาให้มันติดอะไรวะ เอา ติดอะไรเนี่ยโอเค บางทีมันดูบั๊กๆนะ เดี๋ยวผมวิ่งไปตรงนู้นก่อนเนาะมันใช้เวลาแป๊บหนึ่งนะครับในการวิ่ง ตอนนี้เป็นเวลากลางคืนด้วยแล้วท่านผู้ชมครับผมไม่แน่ใจว่าจะมีไอตัวนั้นออกมาหรือเปล่า <laughs> ตัวที่แบบถ้าเล่นกับเพื่อนนะโอ้ my god เลยนะ โอเคมันน่าจะออกมาช่วงกลางคืนแหละผมคิดว่านะ จริงๆช่วงนี้เราแบบน่าจะกลับไปอยู่ที่ยาน มันจะมาแล้วหรือเปล่าเอ่ย ปึ๊บมันหกโมงแล้วอ่ะ เดี๋ยวเอาตัวนี้ก่อนแล้วกันเอาแล้วกลับไปก่อน น้ำหนักแบบเยอะมาก วิ่งแทบจะไม่ไหวเลยนะ อ่ะผมมาถึงละเอาเป็นว่าผมว่าเราขนมาประมาณสองชิ้นน่าจะโอเคละเดี๋ยวเราจะปิดประตูยานแล้วนะครับแล้วเดี๋ยวเราเอาสิ่งของไปขายกัน นะ มันจะมีภารกิจในการขายด้วยนะครับให้เรามาที่ตัวคอมพิวเตอร์นะครับตัวนี้เลยนี่เราเดินมาตัวนี้ใช่ไหม แล้วเราก็มาทำภารกิจนะ ปึ๊บ อ่า เราต้องเลือกดาวนะครับตอนนี้เราอยู่อันนี้ใช่ไหมเราน่าจะต้องแปะอันนี้ โอเคแล้วก็ ออกปฏิบัติการนะครับ หวังว่าจะไปถูกนะ โอเคถึงยังเลย โอเคถึงแล้ว เอ้ยเดี๋ยว Open ดิ โอเค หืม จอดไม่ได้เหรอ นี่ไง ถึงแล้วนะครับ อันนี้จะเป็นสถานที่เอาไว้แบบขายของนะครับ แต่ผมหยิบได้เดียวอ่ะ มันจะเป็นสถานที่ขายของนะเห็นไอ้ตู้แดงๆด้านซ้ายมือตรงนี้ไหมครับเนี่ยเนี่ยเนี่ยไอ้ตัวเนี้ย เอออันนี้จะเป็นสถานที่เอาไว้แบบขายของนะเราไปเอาของมาขายอะไรแบบนี้นั่นเองผู้ชมครับก็คือเราเอาของมาวางตรงเนี้ยเดี๋ยวมันจะมีไอ้อ่ามีพนักงานนะครับมาเอาของนะ นี่วางไป แล้วก็ กดทิ้งเนี่ยครับ อ่าทีนี้เราดูนะเดี๋ยวมันจะมีพนักงานนะครับออกมาต้อนรับในการขายของหรืออะไรแบบนี้นะใครที่ ผมไม่แน่ใจในเวอร์ชัน พี ซี เป็นแบบนี้ป่ะนะเคยไปดูนิดหน่อยนะครับในช่วงแรกหรืออะไรแบบนี้นะ ดูดิ ออกมาช้าจังเลย เฮ้ยเดี๋ยวต้องกดเปิด นี่ อ๋อเราต้องเอาไอเทมไว้บนมือ เดี๋ยวเราต้องเอาไอเทมไว้บนมือก่อน น่าจะได้แล้วหรือเปล่า เพราะว่าตอนนี้มันหยิบไม่ได้แล้วอะ เนี่ย เราไอเทมไปแล้ว นี่ครับ เราก็จะได้เงินมาประมาณนี้นะ เออ เรามีไอเทมเราก็ไปหาจากดาวต่างๆมานะครับ แล้วก็เอามาขายตรงนี้นะ ก็รูปแบบการเล่นจะเป็นประมาณนี้ เอาเป็นว่าใครสนใจลองดูกันได้ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ